น้ำใจจากคนบันเทิง ฮาย อาภาพร ให้สิ่งนี้กับทีมกู้ภัยตึกถล่มอีกหนึ่งดาราที่น่าชื่นชม อย่างฮาย อาภาพร นครสวรรค์ เราจะเห็นว่าเธอนั้นช่วยเหลือสังคมบ่อยๆ อย่างล่าสุดเธอซื้ออาหารไปแจกจ่ายให้กับเจ้าหน้าที่กู้ภัย ที่ช่วยเหลือซากตึกถล่มโดยโพสต์คลิปลงอินสตาแกรมพร้อมข้อความระบุว่าเอาข้าวเหนียวไก่ทอดหมูทอด มาให้พี่ๆน้องๆกู้ภัย เขาทำงานเหนื่อยมากร้อนมากค่ะทุกคน เป็นเรื่องราวดีๆ ของอาภาอีกหนึ่งวันท่ามกลางชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ชื่นชมล้นหลาม